ฝันดียิ้มแล้วมีเสน่ห์ถ้าหากฟันแก้อายเขาจะมอง มันดูแลเหงือกฟันเจ้าของชีวิตเรื่องรองถ้าเหงือกฟันแข็งแรง แปรงฟันทุกวันเช้าค่ำแปรงฟันละทุกวันเช้าค่ำแปรงเป็นประจำสองครั้งพอดี จงแปรงฟันให้มันถูกวิธี ทางฟันผุแค้วแมงสิบ่มีโรคร้ายเหล่านี้สิบ่มาวุ่นวายแปรงเด้ออาย เด้ออายใช้ผู้ดีรูปรอคันฟันหลอและแย่หาทางแก้บ่ทัน กันก่อนแก้ ก่อนแก้ไว้แน่บ่ทันสายสันเสียดายน้ำหลังบัดเทือฟันพังแล้วว่าแววแค้วเราสวยเด่น ว่าแววแค้วเราสวยเด่นบ่มีกลิ่นเหม็นบัดยามเว้ายามจา เข้าสังคมโอ้โรมสนทนา เข้าสังคมโอ้โรมสนทนา มั่นใจหนักหนาถ้ากลิ่นปากเราบ่มีฟันดีแล้ว ดีแล้วบ่มีแนวย่านย้อนแปลงก็นอนและเศร้าฟันเอาน้ำสิแปลงแข็งหมอบอกแจ้ง บอกแจ้งให้เฮามันขยันถูโรคแขวผุฟันแมงดอกบ่แย้งมาไกล
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงกาญจนาพร ถกลกิจสกุลนะคะ เป็นแพทย์ผู้ดูแลคลินิกเรื้อรัง DM Hypertension ของโรงพยาบาลศรีวิไลอะค่ะ ก็ที่เจ้าหน้าที่ทันตะนะคะ มาสอบถามเรื่องว่าทำไมคนไข้เบาหวานกับโรคทางทันตกรรมเนี่ยมี ความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ก็จากการที่หมอได้ดูแลคนไข้มาค่ะ จะพบว่าคนไข้ที่มีปัญหาทางด้านทันตกรรมน่ะจะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากขึ้นนะคะ ปัจจัยที่เห็นได้ง่าย ๆ ก็คือ ถ้าเกิดว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องปวดฟันนะคะทานอาหารไม่ค่อยได้ จะทำให้ลักษณะของอาหารที่เขาทานเนี่ยเปลี่ยนไปจากที่กินข้าวกินอะไรได้ตามธรรมดา เขาจะเริ่มหันไปกินพวกน้ำหวานหรือว่าของเหลว ที่ทำให้ไม่เกิดอาการปวดแทน พอกินแบบนี้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเขาสูงขึ้นนะคะ หมอได้ดูคนไข้มาในหลายรายแล้ว ถ้าเกิดว่า คนไข้เหล่านี้ได้รับการไปทำฟันอุดฟันถอนฟัน หรือว่าแก้ปัญหาทางช่องปากของเขาได้ดีขึ้นเนี่ย ครั้งต่อมาที่มา follow up เนี่ยก็จะพบว่าระดับน้ำตาลลดลงได้ โดยที่ไม่ได้ปรับยาอะไรเลยค่ะหมอก็เลยคิดว่าปัญหาทางด้านทันตกรรมเนี่ยก็ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็การดูแลสุขภาพของคนไข้ได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาทางด้าน โรคหินปูนต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอยู่ในคนไข้เบาหวานเยอะๆ ก็จะส่งผลต่อการอักเสบระบบ inflammatory ในร่างกายด้วยค่ะ ก็คิดว่าคนไข้เบาหวานทุกคนควรจะได้รับการตรวจช่องปากนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลศรีวิไลเนี่ยก็ให้ความสำคัญในด้านนี้ เราก็เลยมีทีมทันตกรรมช่วยออกไปตรวจดูแลสุขภาพช่องปากของคนไข้เบาหวานค่ะ